สวัสดีครับก็ผมชื่อแอนฟิลด์นะครับก็ชื่อจริงหัสดิน สุขโกกีนะครับปัจจุบันก็เป็นล่ามให้กับทีมชาติไทยนะครับชุดใหญ่ครับผม
เอ้ยนิ้วทำไมพี่เห็นว่านิ้วงอไป
อ๋อคือเอาจริงนิ้วผมหักครับตั้งแต่สมัยเป็นผู้รักษาประตูแล้วทุกวันนี้มันก็ยังเป็นอยู่เวลาว่ายมันก็เลยอาจจะดูเหมือนแบบว่าแปลกๆนิดนึงใช่ครับ
คำไหนที่รู้สึกว่าแปลยากที่สุดเลย
เดี๋ยวนะขอนึกก่อนอันนี้ยากเหมือนกันนะ เอาจริงๆอันเนี้ยแบบว่าไม่ได้พูดเอาตลกนะครับแต่ว่าคำว่า fuck อะ fuck fucking เนี้ยคือโหสำหรับผมคือมันยากมากๆ ไม่ว่าจะยาวแค่ไหนจะสั้นแค่ไหนจะแรงแค่ไหนจะเบาแค่ไหนสุดท้ายคือมันก็ต้องสื่อให้มันตรงทุกอย่างให้มันครบมากที่สุดนะครับ คืออาจจะด้วยเรามีภาพจำนะครับว่าคุณพ่อของผมเนี่ยก็เขาเป็นผู้รักษาประตูด้วยอะไรเงี้ยแล้วนะตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าอยากจะพูดตรงๆก็คืออยากจะเดินตามรอยพ่อแหละเราก็อยากเป็นนักฟุตบอลแล้วเราก็เริ่มเล่นจากตำแหน่งที่เราคิดว่าน่าจะใกล้เคียงแล้วก็คลุกคลีมากที่สุดอะไรเงี้ยจากประสบการณ์ก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ก็ไอ้เรื่องแรงกดดันนะครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าเราก็โตมาแล้วก็เกิดมาด้วยแบบภายใต้ที่แบบภายใต้ชื่อของคุณพ่ออยู่แล้วมันก็มีแรงกดดันเป็นเรื่องปกติซึ่งในส่วนของว่ามันมีส่วนไหมในการตัดสินใจผมว่ามันก็อาจจะมีครับเพราะว่าเรารู้สึกว่า ตัวเราเองเราก็ประเมินตัวเราเองแล้วด้วยว่าในตำแหน่งของหน้าที่ผู้ช่วยโค้ชหรือว่าในตำแหน่งอะไรก็ตามแต่ในฐานะสตาฟโค้ชเนี่ยเราน่าจะมีโอกาสที่จะสามารถเติบโตแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยรู้จักเราในฐานะของหัสดิน สุขโกกีหรือว่าตัวชื่อผมเองเนี่ยมากกว่าในฐานะของลูกชายโค้ชธงธงชัยสุโกกี มันก็เป็นผมว่ามันก็เป็นหนึ่งในปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งด้วยที่ผมตัดสินใจแขวนสตั๊ดแล้วก็อยากจะเดินตามทางของตัวเราเองในแบบที่เราอยากจะเป็นนะครับ คือเราก็ต้องยอมรับว่าตัวเราเองก็อาจจะคิดว่าสายอาชีพของการเป็นโค้ชเนี่ยมันน่าจะไปได้ดีกว่าในตำแหน่งผู้เล่นหรือผู้รักษาประตูณณปัจจุบันตอนนั้นที่เราตัดสินใจอยู่แล้วก็มันก็อาจจะมีปัญหาอะไรต่างๆมากมายด้วยอะไรเงี้ยอาจจะมี เรื่องโอกาสหรือว่าอาการบาดเจ็บหรืออะไรก็ตามแต่เราก็รู้สึกว่าพอมันมีเส้นทางที่มันไปแล้วมันได้ดีกว่าแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะไปได้ไกลกว่าแล้วเราก็คิดว่าเราไปทางเนี้ยเราน่าจะโอเคกว่าก็เลยคิดว่าการเป็นโค้ชมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็เลยคิดว่าเราก็เลยอ่ะงั้นเราตัดสินใจที่จะแขวนสตั๊ดไปเลยแล้วก็ทำงานเป็นในสายอาชีพโค้ชเลยดีกว่าสุดท้ายมันก็ไม่ได้ห่างอะไรกันมากเราแค่เปลี่ยนบทบาทหน้าที่เฉยๆจากตำแหน่งผู้เล่นหรือว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นในฐานะของทีมงานสตาฟโค้ช เอาจริงๆการเป็นล่ามเริ่มต้นนะครับคือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเราเป็นเหมือนเป็นตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชคือเราทำได้หลายตำแหน่งครับต้องต้องพูดตรงๆคือตั้งแต่สมัยอยู่สโมสรนครปฐมยูไนเต็ดเป็นนักวิเคราะห์ครับ analyst แล้วก็เป็นก็คือเหมือนจะเป็นผู้ช่วยโค้ชแหละก็คือเราก็ช่วยเหลือพ่อทุกอย่างแล้วก็เป็นล่ามด้วยแล้วก็บางครั้งเนี่ยก็เรามีวิชาจากเอ่อ สมัยมหาลัยคือวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วก็บางครั้งก็จะมีไปช่วยเรื่องเกี่ยวกับพวกฟิตเนสโค้ชด้วยอะไรเงี้ยครับก็คือนี่ก็คือสี่ job หลักๆที่ตอนนั้นเราทำอยู่เอาจริงๆล่ามเนี่ยเริ่มเป็นจริงๆตอนที่ย้ายมาที่สโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับคือตอนนั้นก็มีการติดต่อพ่อมาแล้วก็ผมก็ไปด้วยแล้วตอนนั้นเราก็รู้สึกว่า ตำแหน่งงานล่ามเนี่ยน่าจะเป็นตำแหน่งงานที่มันน่าจะตอบโจทย์ที่สุดนะตอนนั้นเพราะว่าอาจจะด้วยเราก็จะได้ช่วยคุณพ่อด้วยในการสื่อสารกับผู้เล่นต่างชาติผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะแล้วก็อย่างหนึ่งคือเหตุผลที่เราเลือกล่ามเนี่ยเพราะว่าตำแหน่งงานล่ามมันเป็นตำแหน่งที่รู้สึกว่ามันใกล้ชิดกับโค้ชมากที่สุดมีการพูดคุยมีการสื่อสารมีการรับรู้ข้อมูล หรือว่าในแนวทางหรือว่าเป้าหมายที่โค้ชเขาอยากจะสื่อไปถึงนักกีฬาให้เขารับรู้และเข้าใจ แล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยในอนาคตถ้าเราจะได้เรียนรู้จากโค้ชหลายๆคนก็เลยหลังจากนั้นก็ก็เลยตัดสินใจมาเป็นตำแหน่งล่ามครับประจำทีมตั้งแต่สมัยผมอยู่ที่สโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ การที่เราได้ข้อมูลหรือว่าได้ความรู้หรือองค์ความรู้จากตัวโค้ชแต่ละคนเนี่ยมันเป็นกำไรแต่ว่า point หลักๆคือการเป็นล่ามคือเราก็ต้องเข้าใจในมุมมองแล้วก็ข้อมูลของโค้ชที่เขาอยากจะสื่อไปถึงนักกีฬาด้วยก็เลยคิดว่าเราก็มีพื้นฐานความรู้ในด้านของฟุตบอลอยู่แล้วตั้งแต่สมัยเรียนแล้วก็อบรมมาก็เลยคิดว่า ตำแหน่งนี้เราน่าจะช่วยเหลือคนในทีมได้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นโค้ชคนไหนหรือว่านักกีฬาคนไหนหรือว่าสโมสรไหนก็ตามครับคืออย่างแรกเลยคือเรื่องสไตล์การพูดแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเขาเน้นอารมณ์ บางคนอาจจะใส่อารมณ์เยอะบางคนอาจจะไม่ได้ใส่อารมณ์มากแต่เน้นเรื่องทฤษฎีเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษาก่อนที่โค้ชจะเข้ามาว่าเขาถนัดพูดแบบไหน แบบชอบสไตล์แบบไหนชอบพูดอะไรยังไงเน้นคำหยาบไหมเน้นทฤษฎีจ๋าไหมเน้นคำสุภาพไหมเน้นคำที่มันเป็นกลางๆกันเองไหมอันนี้คืออย่างแรกและความยากอย่างที่สองที่ผมเจอก็คือในเรื่องของศัพท์เทคนิค อันนี้คือสำหรับผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ ยากนะครับเพราะว่า บางคนในเรื่องของอายกตัวอย่างเรื่องตำแหน่งการยืนหรือว่าตำแหน่งของผู้เล่นก็ไม่เหมือนกันอย่างตอนผมทำงานกับเอ่อเทกุซังมาโกโตะเทกุระโมริ ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกเขาได้ใช้คำว่า shadow มิดฟิลด์ตัวรับจะใช้คำว่าเอ่อ volante มันแปลเป็นภาษาจากเอ่อบราซิลแปลว่า volante แบบมันแปลว่าเหมือนแบบเป็นกลางรับมิดฟิลด์ตัวรับ อ่าแต่ว่าถ้าเป็นของอังกฤษก็อาจจะใช้คำว่า pivot ก็คือตัวปัก single pivot double pivot ก็คือกลางรับตัวเดียวกลางรับสองตัว เขาใช้ว่าเหมือนตัวปักสองคนตัวปักหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บางเจ้าก็อาจจะใช้คำพูดที่ เป็นตรงตัวเลย defensive midfield หรือบางคนคำว่า shadow ก็คือ attacking midfield หรือกลางรุก บางคนก็อาจจะใช้คำว่า central midfield ปกติ เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือความยากที่เราต้องเรียนรู้ แล้วก็ต้องแปลออกมาเป็นภาษาบ้านเราที่ทำให้นักกีฬาทุกคนเข้าใจให้ได้มากที่สุด คือแน่นอนครับว่าในตำแหน่งของล่ามมันคือการสื่อสารจากต้นทางไปสู่ปลายทาง โดยที่ข้อมูลเนี่ยพยายามที่จะให้ตกหล่นน้อยที่สุด หรือพยายามที่มันครอบคลุมมากที่สุด มันคือการสื่อสารข้อมูลให้กับอีกทางหนึ่งไปอีกทางหนึ่งให้มันชัดเจนและครบถ้วนที่สุด แต่สำหรับผมอะผมรู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของข้อมูลอย่างเดียว แต่ผมรู้สึกว่าความรู้สึกหรืออารมณ์ที่ผู้พูดเขาอยากจะสื่อไปถึงผู้ฟังเนี่ยมันก็สำคัญเหมือนกัน เพราะบางครั้งเนี่ยผมรู้สึกว่า ตัวโค้ชบางคนหรือว่าตัวผู้พูดบางคนเขามี ความหมายที่มันเหมือนกัน แต่ว่าอารมณ์มันแตกต่างกัน ความหมายมันก็จะเปลี่ยนไปเลย เราก็เลยรู้สึกว่าในส่วนเนี้ยมันก็คิดว่าน่าจะมี part สำคัญด้วย ถ้าเราจะสามารถเข้าใจในมุมมองแล้วก็อารมณ์ ของคนพูดนะตอนนั้นว่าอยากจะสื่อไปถึงผู้ฟังอะยังไง เราก็เลยคิดว่าแน่นอนในเรื่องของการให้ข้อมูลมันก็ต้องครบถ้วนด้วย แต่ในเรื่องของอารมณ์เนี่ยผมว่ามันก็สำคัญไม่แพ้กันนะ ผมว่า ถ้าเรียงลำดับความสำคัญเนี่ยผมว่าให้มาคู่ๆกันเลยครับในเรื่องของข้อมูลแล้วก็อารมณ์ที่ผู้ผู้พูดอยากจะสื่อออกไปครับ แต่โอเคแหละตัวผมเองอาจจะเป็นคนที่พูดเสียงดังด้วย ตอนนั้นมันอาจจะดูว่าโอ้โหแบบล่าม ล่ามร้อยยี่โค้ชร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบดูหนักไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ แต่เราอยากจะเข้าใจในอารมณ์ที่โค้ชอยากจะสื่อ คือโอเคแหละ น้ำเสียงท่าทาง ต่อให้ไม่ใช่ภาษาดูภาษากายอ่ะมันก็เข้าใจอยู่แล้ว แต่เราอยากจะแสดงให้คนฟังมันเข้าใจว่าถ้ามันเป็นภาษาเราอ่ะมันจะรู้สึกยังไง ตัวผมเองนะในฐานะถ้าผมเป็นล่าม ก็รู้สึกว่ามันต้องมีความมั่นใจก่อนเป็นอย่างแรกมันอาจจะมีถูกทั้งหมด หรืออาจจะมีผิดพลาดเล็กๆน้อยๆบ้าง แต่สุดท้ายคือมันก็ต้องมีความมั่นใจไว้ก่อน เพราะไม่งั้นความน่าเชื่อถือไม่ไม่ไม่ใช่แค่ตัวผมเอง แต่ว่าความน่าเชื่อถือที่มีต่อตัวโค้ชหรือว่าตัวผู้ผู้พูดต้นทางเนี่ยมันก็จะ drop ลงไปด้วยจากตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเราต้องมีความมั่นใจไว้ก่อนนะครับการเป็นล่ามเนี่ยมันสามารถ ลดระดับหรือเพิ่มระดับศักยภาพของ โค้ชต่างชาติ หรือว่าโค้ชคนไทยให้กับคนฟังเป็นต่างชาติเนี่ยสูงมากสูงน้อยมากหรือน้อยมันอยู่ที่เราเลย เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าตำแหน่งล่ามเนี่ยแน่นอนว่า อย่างแรกเราก็อยากให้ทุกคนน่ะสามารถใช้ภาษา ได้อยู่แล้ว แต่โอเคถ้าถึงวันที่มันจะต้องใช้ล่ามจริงๆก็รู้สึกว่ามันก็ต้องทำให้ คนคนนั้นน่ะรู้สึกว่าการมีล่ามมันไม่ได้ลดศักยภาพของการพูดหรือการฟังของคนคนหนึ่ง drop ลงไปเลย มันต้องมันต้องเท่าเดิมนะครับไม่ได้ไม่ได้เกินนะมันต้องเท่ากับคนพูดให้ได้มากที่สุดนะครับผมว่าอันเนี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งในตำแหน่งสำคัญครับเพราะว่าบางทีการที่เราจะได้เรียนรู้ จากโค้ชต่างประเทศหลายคนที่มีองค์ความรู้ใหม่ๆที่จะเข้ามาพัฒนาฟุตบอลไทยเนี่ยตำแหน่งล่ามเนี่ยมันสำคัญมาก เอาจริงๆอันเนี้ยแบบว่าไม่ได้พูดเอาตลกนะครับแต่ว่าคำว่า fuck อ่ะอันนี้ผมพูดได้เนาะคำหยาบนะนะ fuck fucking เนี้ยคือโหสำหรับผมคือมันยากมากๆเพราะว่าคำว่า fucking อย่างเช่นแบบ fucking good แบบ fucking go fucking run อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้หมายความว่า เฮียวิ่งวิ่งเฮียหรือแบบ เฮียดีดีเฮียอะไรเงี้ยคืออันนี้ขออนุญาตนะไปเซ็นเซอร์เอาได้นะไปปิ๊บปิ๊บปิ๊บได้นะอืมก็คือมันมีความหมายที่มันยากเพราะว่าภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศอะ คำว่า fuck fucking หรือ fuck อย่างเงี้ย มันมีความหมายที่มันใช้ได้หลากหลายสถานการณ์หลากหลายความหมายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามอ่านบริบทของโค้ชด้วย ว่า ความหมายนั้นมันแปลว่าอะไรเพราะคำว่า fuck บางทีมันเป็นการเหมือนแบบบวกคำหรือบวกความหมายหรือเป็นคำเสริมคำวิเศษที่ยกระดับคำนั้นให้มันเป็นในเชิงบวกหรือเชิงลบก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามอ่านบริบทให้ออกและแปลออกมาอย่างเช่น fucking good ผมอาจจะไม่ได้แปลตรงตัวอาจจะบอกว่าโหแม่งโคตรดีเลยว่ะแบบ หรือแบบอย่างเช่นแบบ just just fucking run แบบว่ามึงก็วิ่งหน่อยดิวะอะไรอย่างเงี้ยคือสุดท้ายคือมันไม่เหมือนกันเลยสุดท้ายมันอยู่ที่บริบทแต่ว่าปลายทางคือเราก็ต้องยึดมั่นในแนวทางเดิมคือก็ต้อง สื่อให้นักกีฬาเข้าใจความหมายแล้วก็อารมณ์ที่โค้ชอยากจะสื่อด้วยเพราะว่าบางทีการแปลตรงตัวมันก็ อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่ คือเรื่องนี้ผมไม่รู้มันมันจริงไปแล้วหรือว่าเขาอำผมหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเหมือนผมก็ได้ข้อมูลจากภายในมาว่าเหมือน ทาง สมาคมก็เหมือนได้เสนอ ล่ามไปแบบหลายๆคน เพราะว่าเราก็เข้าใจครับเพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมมีสัญญาอยู่ที่สโมสร บี จี แต่สุดท้ายเหมือนตัวฮัสซันเขาเลือกเลือกตัวผมแต่โอเคอาจจะด้วยความไว้ใจกันแล้วก็มีประสบการณ์การทำงานด้วยกันตั้งแต่สมัยสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดอยู่แล้วมันเป็นสโมสรแรกที่เขาเข้ารับการทำงานในประเทศไทย ก็เขาก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ผมก็อาจจะไม่แน่ใจนะว่าทำไมเขาถึงเลือกผมเพราะว่าก็คงต้องถามตัวเขาเองน่าจะดีกว่า แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยากจะใช้พื้นที่เนี่ยครับต้องขอขอบคุณนะครับทางสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดด้วยสโมสรเก่าที่ หยิบยื่นแล้วก็ยกโอกาสให้กับผมเนี่ยได้ไปรับใช้ชาตินะครับเพราะว่าแน่นอนว่า ทีมชาติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนเนี่ยมันใฝ่ฝันแล้วก็อยากจะเป็นไม่ว่าจะเป็นในในนามของผู้เล่นหรือว่าในนามของสตาฟนะครับ ก็ความจริงผมยังมีสัญญาเหลืออยู่ในฤดูกาลนี้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าทางสโมสรก็ ยินดีที่จะให้ผมเนี่ยได้ไปเติบโตแล้วก็ได้ไปรับใช้ชาติในการทำงานครั้งนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณจากทางสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดในทุกๆฝ่ายด้วยครับ คือตั้งแต่สมัยที่อยู่ที่ บี จี ครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยสไตล์การทำงานเขาเหมือนเดิมทุกอย่าง ก็เราก็ทำงานกับเขาได้ค่อนข้างดีนะสมัยที่อยู่สโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดส่วนในเรื่องการทำงานของเขาเนี่ย แน่นอนว่าผมว่าสไตล์ของผมกับเขาค่อนข้างใกล้เคียงกันคือเขาพยายามจะเน้นเรื่องในการพูดในการสื่ออารมณ์ในการสื่อ passion หรือว่า action ที่เขาอยากจะสื่อออกมาแล้วผมอ่ะก็รู้สึกว่าการที่ได้ทำงานกับเขาอ่ะมันได้แบบ โชว์ศักยภาพ ที่ที่เขาแสดงออกมาได้ดีจากตัวเราที่เราค่อนข้างยึดมั่นกับแนวทางอย่างนี้อยู่แล้ว ส่วนการสื่อสารหรือแนวทางการทำงานเขาเนี่ยวิธีการสื่อสารเขาค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมา แน่นอนครับมันมันแตกต่างอยู่นะครับในเรื่องของสโมสรเนี่ยส่วนมาก part หลักๆที่เราทำงานจะเป็นในเรื่องของการ แปลภาษา ในการแปลข้อมูล ให้กับผู้ผู้ผู้ฟังเพียงแค่ในสโมสรเท่านั้นระหว่างผู้เล่นไปสตาฟสตาฟไปผู้เล่นโค้ชไปสตาฟผู้เล่นไปผู้เล่นแต่ว่าพอมาทีมชาติเนี่ยมันมีรายละเอียดยิบย่อยอะไรที่มันเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นการพูดต่อหน้าสื่อ การที่เราจะต้องระมัดระวังคำพูดในการใช้เพราะว่ามันอยู่ในระดับที่มันค่อนข้างที่จะเป็นสากลเพราะฉะนั้นการใช้คำพูดหรือการใช้ภาษาเนี่ยมันก็ต้องมีการ คิดและไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะพูดออกมา แล้วก็เราจะต้องรับมือกับสื่อเพราะว่าตอนอยู่สโมสรเนี่ย ตอนที่เราทำเนี่ยในเรื่องของการแปลต่อหน้าสื่อมวลชนหรือว่าต่อหน้ากล้องเนี่ยมันมีแค่ press conference ก่อนเกมหรือหลังเกมเท่านั้นแต่พอมาทีมชาติเนี่ยมันคือในทุกๆช่วงเวลาเนี่ยทุกอย่างมัน มันออกสู่สายตาประชาชนหรือว่าต่อหน้าทุกคนหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายาม โฟกัสแล้วก็มีสติกับการที่จะต้องแปลข้อมูลหรือว่าจะใส่ข้อมูลออกมาจากผู้ฟังเนี่ยหรือว่าจากผู้พูดไปสู่ผู้ฟังเนี่ยให้ให้มันดีครับผมว่าอันนี้คือข้อแตกต่างครับ เริ่มต้นจากความชอบครับคือเราชอบเราชอบฟังเพลงฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เพลงสากล ชอบดูการ์ตูนชอบเล่นเกมคือเราเริ่มต้นจากความชอบก่อนเลยเพราะว่าถ้ามีใครมาแบบขอคำแนะนำผมก็จะพูดกับทุกคนเหมือนกันว่าเริ่มต้นจากความชอบก่อน หาสิ่งที่เราชอบก่อนว่าเราชอบอะไรแล้วเราก็ไปเริ่มเรียนรู้จากคำศัพท์หรือว่าความหมายนั้นๆจากสิ่งที่เราชอบหลังจากนั้นก็พยายามเรียนรู้แล้วก็ต่อยอดออกไปเพราะตัวผมเองก็ ไม่ได้เรียนพิเศษนะครับแล้วก็ไม่ได้เรียนโรงเรียนอินเตอร์หรืออะไรเราเริ่มต้นเรียนรู้จากความชอบล้วนๆจากสิ่งที่เราอยากจะเป็นอยากจะทำแล้วก็เข้าใจอะไรประมาณนี้ครับเพราะผมรู้สึกว่าเรื่องภาษาครับก็อยากจะแนะนำกับทุกคนว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัว แล้วก็ไม่ได้ยาก แต่ต้องถามตัวเองก่อนว่าเราอ่ะชอบอะไร เราอยากทำอะไรแล้วเราไปเริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบก่อน แล้วตอนนั้นอ่ะมันจะรู้สึกสนุกไปเองแล้วมันจะต่อยอดไปเองโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้ตัวคือเอาจริงๆตอนเด็กครับเราก็มีจานดาวเทียมยี่ห้อหนึ่งแล้วกันที่เราชอบดูแล้วก็มันมีภาษาอังกฤษที่มันสามารถปรับเป็นภาษาไเอ่อพากย์ไทยและเป็นพากย์ original ก็คือแบบเอ่อของมันก็คือแบบเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะเปิดแบบ original ตลอดแล้วก็ฟังเป็นภาษาอังกฤษฟังไม่เข้าใจหรอกครับแต่เราก็ชอบที่จะฟังเราชอบที่จะฟังอะไรที่มันเป็นต้นทางภาษาเพราะว่าตอนเด็กเราก็รู้สึกมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าสุดท้ายอ่ะ การฟังต้นทางของภาษาเราจะได้อารมณ์ของผู้พากย์ผู้สื่อได้ดีกว่าเราก็เลยอาจจะติดมาตั้งแต่ตอนนั้นด้วย ส่วนหนังเนี่ยผมว่าเอาจริงๆมันก็มีหลายเรื่องครับที่ผมชอบดูอย่างเงี้ยอย่างเช่น ถ้าเป็นซีรีส์ก็อาจจะชอบ Walking Dead ที่มันแบบเป็นศัพท์ที่มันแบบไม่ได้ยากมาก มันคือศัพท์ในชีวิตประจำวันที่แบบมันคือการเอาตัวรอดในแต่ละวันในแต่ละสถานการณ์เราก็สามารถเรียนรู้และปรับได้อย่างการ์ตูนเนี่ยผมดูทุกเรื่องเลย คือการ์ตูนเนี่ยเมื่อก่อนผมชอบดูมาก ที่รู้สึกว่าได้เลยอ่ะแบบเราจำความได้เลยคือเรื่อง Courage อ่าแบบหมาน้อยผู้กล้าหาญก็คือตรงตัวเลยครับ courage เราก็ได้คำนี้มาแหละก็คือ courage แปลว่ากล้าหาญมีความกล้ากล้าที่จะทำอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยและเป็นการ์ตูนที่ผมชอบด้วย แล้วก็อย่างบางเรื่องก็อาจจะเป็น อย่างเช่น Flapjack เราก็ชอบคือเมื่อก่อนเราชอบดูการ์ตูนที่มันแบบถ้าพูดง่ายๆคือการ์ตูนปัญญาอ่อนนะครับคือชอบดูการ์ตูนปัญญาอ่อน แต่ว่าพวกการ์ตูนพวกนี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือพวกตัวละครหลักอ่ะมันจะมีคำพูดติดตัวประจำที่เขาจะพูดในทุกๆตอนหลายๆตอนอย่างเช่นแบบเบนเทนอย่างเช่นตัวเบนเทนอย่างเงี้ยเบนเทนิสันเขาก็ชอบพูดว่า awesome แล้วก็คือแบบเจ๋งเป้งโคตรแจ๋วโคตรเท่เลยเราก็จะได้ความหมายพวกนี้กลับมาเพราะเราได้ฟังบ่อยๆ พอเราได้ยินบ่อยๆปุ๊บ เราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออมันแปลว่าอะไรวะ อยากรู้จังเพราะตอนเด็กเราก็ชอบแบบลอกเลียนแบบตัวละครหรือว่า อะไรต่างๆที่เราชอบและอยากจะรู้ว่ามันแปลว่าอะไรเราก็ไปหาคำนั้นแล้วเราก็เริ่มแกะแล้วก็จดจำได้ว่าอ๋อมันแปลว่าอย่างนี้นะ courage แปลว่ากล้าหาญ awesome แปลว่าเจ๋งแปลว่าแจ๋วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เกม อย่างเกมเนี่ยโอ้ผมบอกเลยว่าหลายเกมมากแบบเกม Call of Duty บ้างเกมนู่นเกมนี่บ้างแต่เกมที่รู้สึกว่า มันตอบโจทย์และตรงตัวที่สุดมีสองเกมครับคือเกม FIFA ก็คือ อี เอ เอฟ ซี ณปัจจุบันนี่แหละแล้วก็ เอฟ เอ็ม Football Manager คือเกมนี้สำหรับผมคือคัมภีร์เลย มันคืออาจจะไม่ได้ เข้าใจทุกอย่างซะทีเดียว แต่มันคือเรารู้พื้นฐานของความหมายนั้นว่าศัพท์ฟุตบอลแต่ละศัพท์มันเป็นยังไงอย่างเช่น inward winger inward fullback inward wingback หรือว่า target man false nine อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีคำอธิบายในแต่ละตำแหน่งของมันที่มันอยู่ในเกมเราก็จะเข้าใจแล้วก็สื่อออกมาได้อันนี้คือการเรียนรู้ที่เราจากไทยเป็นอังกฤษนะครับเราก็จะพูดให้นักกีฬาต่างชาติเข้าใจว่า คุณเล่นกองหน้านะแต่คุณเล่นกองหน้าสไตล์นี้ Advanced Forward Clinical Striker คือเป็นกองหน้าที่แบบทำประตูอย่างเดียวเป็นตัว target คือคุณไม่ต้องขยับไปไหนคุณคุณยืนอยู่กับแผงหลังคู่ต่อสู้เลยมีหน้าที่เก็บบอลพักบอลพิงบอลอะไรอย่างเงี้ยผมว่าพวกเนี้ยมันมันช่วยได้เยอะ ก็ก็รู้สึกว่าอยากจะ โฟกัสกับสิ่งที่เราทำณปัจจุบันให้เต็มที่ที่สุดนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เราทำในปัจจุบันเนี่ยมันจะส่งผลไปถึงอนาคตนะครับ Put you everything what you have into do today the future will repay you for it ก็คือ พยายามทำในสิ่งที่เราอยากจะทำณปัจจุบันในวันนี้ และสุดท้ายในอนาคตมันจะตอบแทนให้กับเราเองครับ